สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้กลับมาพบกับตามล่า Fine Dining อีกแล้วนะคะ วันนี้เรากำลังเดินทางไปร้านอาหารซึ่งอยู่ไกลถึงฝั่งนนทบุรี วันนี้เราจะไปกินร้านอะไรกันคะ
ตัวร้านมีชื่อว่า Bodegas เนาะเป็นร้านอาหารสเปนที่เพิ่งบรรจุลงในมิชลินไกด์ปีล่าสุด อันที่จริงเนี่ยเราเคยมารีวิวห้องอาหารนี้ไปแล้วเมื่อตอนที่เขาได้มิชลินใหม่ๆตอนต้นปี แต่ว่าตอนเนี้ยทางร้านจากเดิมที่เขาเคยมีแต่เมนู à la carte เนี่ยเขาออกเป็นเซตเมนูชุดใหม่ออกมา เราก็เลยวันนี้เลยถือโอกาสลองแวะมาชิมดู
โอเครสชาติจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ
เริ่มแรกทางร้านเขาจะนำเสิร์ฟขนมปังมาสองอย่างเนาะก็คือขนมปังครัวซองกับขนมปัง country bread โดยจะเสิร์ฟมาคู่กับน้ำมันมะกอก Extra Virgin ที่มีกลิ่นของโอริกาโน่เนาะ
อืม
ตัวนี้เป็น Flavor of Jamon นะครับ ตัวสีแดงๆครับเป็นราสเบอร์รี่นะครับผมเป็นสาคูนะครับสาคูไปทอดนะครับ แล้วตัวด้านบนนะครับเป็น jamon นะครับ ข้างล่างจะมีมายองเนสนิดนึงนะครับครับตัวข้อที่สองนะครับจะเป็น black calamari นะครับ ด้านบนจะเป็น potato ball นะครับผมข้างในจะเป็นซอส romesco นะครับ หรือเป็น sweet chili ก็ได้ครับผม และด้านบนที่เห็นนะครับคือ garlic mayonnaise นะครับผม
อันนี้เป็นพาสต้า signature dish ของเชฟจูเนียร์เลยเชฟเขาใช้พาสต้า angel hair เนี่ยเสิร์ฟมาแบบเย็นเนาะด้านในเนี่ยเขาจะ infuse กลิ่นของทรัฟเฟิลและยูสุลงไปด้วยเพื่อให้มีรสเปรี้ยวแทรกมา แล้วด้านบนเนี่ยเป็นใบเชอร์วิลรอบๆเป็นสาหร่ายทำให้แบบมีกลิ่นเสริมขึ้นมาหอยเชลล์ที่เชฟเขาใช้เนี่ยนำเข้ามาจากแคนาดานะจะเป็น Canadian scallop มันจะมีเนื้อสัมผัสที่แบบหนึบมากกว่าหอยเชลล์โฮตาเตะ
Manchego soup นะครับผมก็จะเสิร์ฟด้วยกับตัว Canadian Lobster นะครับ และด้านล่างนะครับ เป็นขนมปัง crouton นะครับผมไว้สำหรับเพิ่ม texture ให้กับถ้วยนี้นะครับผมตามมาด้วยตัวเจ้าซุป Manchego นะครับ Manchego soup ครับ ตัว Manchego cheese ครับทำมาจากแกะพันธุ์แมนเชกานะครับ เป็นแกะพื้นเมืองของสเปนครับผมแล้วข้างล่างเป็น chervil oil นะครับ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับถ้วยนี้ครับผม
จานนี้จะเป็น blue fish นะครับ เป็นปลาจากเป็นปลาน้ำลึกนะครับ เสิร์ฟพร้อมกับซอสยูสุครีมซอสครับ คล้ายๆซอส beurre blanc แต่ว่าเราปรับให้มันมีไม่เลี่ยนครับ
อ่าเปรี้ยวหน่อยหนึ่งเนาะ
โดย ด้วยส้มยูสุครับ ข้างล่างเป็นเห็ดชิตาเกะกับแชมปิญองนะครับ แล้วก็เบคอนผัดด้วยกัน ส่วนข้างบนสีดำเป็น black coral นะครับ ใช้หมึกดำมาทำเป็นปะการังครับ ที่ dot dot นั่นสีเหลืองเป็น มะกอก purée ครับ เป็นมะกอกจากสเปนที่ปรุงรสด้วย ด้วยแบบด้วยปลาแอนโชวีนะครับ ส่วนใบไม้ข้างบนเป็นใบไม้ทานได้ มีชื่อว่าเอ่ออาเซนานะครับ
จะ main course ของเรานะครับ อันนี้เป็นแกะเราตุ๋นในไวน์ชื่อว่าอูน่าเซป้า character ของตัวไวน์ตัวเนี้ยครับ คือมันจะเป็นกลิ่นวานิลา ซึ่งทำให้เวลากินกับจานนี้ครับ จะมีกลิ่นวานิลาออกมา เวลาเราไม่เติมไปครับ เป็นกลิ่นจาก ไวน์นะครับ purée เป็น pumpkin spice นะครับ จะมีกลิ่นเผ็ดๆนิดนึงกลิ่นหอมของเครื่องเทศ ตัวนี้เป็น roti potato เป็นมันเอามาม้วนบางๆครับ เข้าไปอบกับน้ำมันมะกอก
นี้จะเป็น classic apple tart นะครับ ข้างๆก็จะเป็น pecan nut นะครับ pecan nut อยู่ในแอปเปิลครับนี่นะครับผม ด้านบนจะเสิร์ฟพร้อมกับวานิลาไอศครีมนะครับ
ปิดท้ายกันด้วยชาสเปนจ้า
ก็ใน petit four นะครับ ก็จะมีเป็นเลมอนมาการองนะครับผม ตัวนี้เป็นราสเบอร์รี่ช็อกโกแลตครับ ตัวนี้เป็น black black cherry ครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็นช็อกโกแลต ganache ครับ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเซตเมนูในวันนี้นะคะ ก็สำหรับใครอยากติดตามนะคะรีวิวฉบับเต็มสามารถติดตามกันได้ที่แฟนเพจ Facebook ตามล่า Fine Dining นะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ